สวัสดีครับ พวกเราบริษัท TPS Machine Tool นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในตัวของบันไดเอนกประสงค์ครับ ยี่ห้อ Little Giant รุ่น LEVELER ครับ LEVELER จะมีด้วยกันอยู่ 3 ขนาดครับ เป็นรุ่น M17 M22 M26 นะครับ ต่างกันที่ขนาดของความสูงนะครับ เรามาดูกันครับว่าไอ้เจ้าบันได LEVELER นะครับ ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างครับ ครับ ตัวนี้เป็นบันไดเอนกประสงค์ Little Giant รุ่น LEVELER นะครับ เป็นตัว M26 นะครับ ความสูงที่สูงที่สุดเลย เริ่มอันแรกนะครับ ใช้สันมือนะครับ กดปุ่มด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน กดปุ่มด้านบนนะครับ แล้ว เปิดออกมาเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดทรง A นะครับความสูงอยู่ที่ 6 ขั้น ตัวนี้จะยืดได้ถึง 11 ขั้น เดี๋ยวมาดูกัน ใช้มือบิดครับ ทั้งสองฝั่ง นี่จะเห็นนะครับว่ามีรูตรงนี้อยู่นะครับ พอเลือกความสูงที่ต้องการตามรูปุ๊บ มาทำฝั่งนี้ต่อ บิดนะครับ บิดตัวบิด เลือกความสูงได้ตามต้องการครับตัวนี้จะเป็นทรง A นะครับ จาก 6 ขั้น 7 ขั้น 8 ขั้น 9 ขั้น 10 ขั้น 11 ขั้น หรือว่าอีกหน้าที่หนึ่งของบันไดเอนกประสงค์ครับ เราสามารถปรับบันไดให้เป็นทรง 90 องศาหรือมุมฉาก ให้เราขึ้นไปยืนเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ หรือว่าติดโปสเตอร์ได้ใกล้กำแพง หรือว่าใกล้ผนังได้มากขึ้นนะครับ อย่างนี้ครับเหมือนเดิมปรับตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาขั้นหนึ่ง นี่ครับ แล้วนำฝั่งนี้ไปชิดกับกำแพงนะครับ เราสามารถ ขึ้นได้ฝั่งนี้ นะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ายืนให้ชิดขึ้นไปอีก แบบนี้ นะครับ บันไดเอนกประสงค์ Little Giant รุ่น LEVELER เนี่ยมันสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ เวลาเราไปเจอสถานการณ์ที่เป็นพื้นที่ต่างระดับ หรือว่าเป็นโคมไฟตรงโถงบันไดแล้วพื้นที่มันไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะแก้ปัญหาของลูกค้าได้เลยนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ครับ นะครับ บิดตรงนี้ แล้วเลื่อนครับ นะครับ เลื่อน ยกฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับให้มัน แข็งแรงขึ้นก็ปรับตัวนี้ นะครับ เราสามารถปีนขึ้นฝั่งนี้ได้ นะครับ ตัวนี้ได้ นะครับแข็งแรงเป็นบันได LITTLE GIANT นะครับเป็น position สุดท้ายนะครับก็คือเป็นบันไดพาดนะครับ เหมือนเดิมครับเราใช้สันมือนะครับกด นะครับ กด2ฝั่ง เพื่อเปลี่ยนรูปแบบของบันไดนะครับจะมี2ฝั่งให้เลือกนะครับเป็นฝั่งที่มีล้อกับไม่มีล้อนะครับเราใช้ฝั่งที่มีล้อขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ก่อนจะพาดเราสามารถปรับเปลี่ยนความสูงของบันไดได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้จะเห็นว่าล้อจะอยู่ด้านนอกเพื่อความปลอดภัยนะครับ จากนั้นวิธีเอาลงก็ดึงขึ้นมานะครับ แล้วกดตัวนี้ ครับ ปรับตัวนี้ลงไป นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อความปลอดภัย ให้วางไว้ที่พื้นก่อนนะครับในกรณีที่เรามีพื้นที่ต่างระดับโดยที่2ที่มันไม่เท่ากันหมายถึงซ้ายกับขวาไม่เท่ากันนะครับเรามีตัวนี้ช่วยครับ เป็นตัว ratchet นะครับเวลาเรายกขึ้นมาฝั่งหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ สามารถเหยียบได้ นี่ครับ เป็นแบบนี้ หรือจะเป็นอีกฝั่งนู้นก็เหยียบได้อยากให้ฝั่งนี้เท่ากัน เหยียบนี้ นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่แทนขาบันได นะครับหรือว่าถ้าจะเอาขึ้นฝั่งหนึ่งหรือสองฝั่งดึงตัวนี้ครับ สุดท้ายครับเวลาเราจะย้ายสถานที่ทำงานนะครับเราสามารถใช้ล้อ นะครับตัวนี้เพื่อลากบันไดเคลื่อนที่ได้นะครับเราใช้มือสันมือเหมือนเดิมนะครับกด เพื่อเปลี่ยนทรงบันไดครับ จากนั้นเอนลงมาครับให้ล้อแตะพื้น เราจะสามารถเข็นไปไหนมาไหนได้ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตบันไดอเนกประสงค์ LITTLE GIANT รุ่น LEVELER ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่บริษัท TPS Machine Tool จำกัดครับ